สวัสดีค่ะ มีแนนซี่ ซี อี โอ ออนไลน์นะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังเนาะพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ ตรงนี้คือโรงพยาบาลสิริกิติ์นี้มาวันนี้มาโรงพยาบาลสิริกิติ์ค่ะเลยถือโอกาสเก็บบรรยากาศให้ดูเนาะตั้งนานเลยนะหลายโอ้ต้องเรียกว่าหลายสิบปีเลยเนาะที่ไม่ได้มาที่นี่เลยนะคะ หลังจากที่เมื่อก่อนตอนที่ยังทำธุรกิจนะยังทำธุรกิจจำหน่ายวัสดุก่อสร้างนะคะก็ตอนนั้นเนาะก็ยังมาใช้สิทธิ์ที่นี่อยู่นะสิทธิ์สวัสดิการเนาะสวัสดิการ ครอบครัวทหารเรือนะคะแต่หลังจากนะหลังจากที่มีการใช้ให้ทำสิทธิ์เบิกตรงได้นะคะแล้วก็ ก็ไม่ได้มาใช้อีกเลยนะคะเพราะเพราะสาเหตุว่านะ สามีไม่ส่งเอกสารให้ครบนะคะไม่ได้แจ้งสถานะที่ให้เราจะรับสวัสดิการได้นะคะแล้วก็เคยมาครั้งหนึ่งแล้วเจ้าหน้าที่บอกให้ไปส่งเอกสารให้ครบนะคะซึ่งคนอื่นทำไม่ได้ด้วยนะต้องเป็น เจ้าตัวนะคะเจ้าเป็นเจ้าตัวก็คือสามีไปทำให้เท่านั้นนะคะและเหตุก็เกิดนะคะเออเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีก็ไม่ได้ใช้สวัสดิการตรงนี้เลยเพราะว่าเรามีประกันสุขภาพเนาะก็เลยใช้ประกันสุขภาพที่โน่นมันก็จะสะดวกกว่าเรากว่าใช่ไหมคะประกันสุขภาพที่เราก็ใช้อยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะคะแต่ระยะหลังนะระยะหลังมีเหตุนะคะมีเหตุคือเรา เขาเรียกว่าประกันสุขภาพของเราไม่มีแล้วนะคะเพราะว่าไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีกำลังส่งนะคะก็เลยแบบไม่มีประกันสุขภาพแล้วก็เลยว่าเออเราก็ต้องเนาะมีการรักษาพยาบาลใช่ไหมคะก็ ตอนนี้ก็เลยมาลองมาตรวจสอบสิทธิ์นะคะว่าส่งเอกสารให้เรียบร้อยหรือยังปรากฏว่าอะไรทุกคนหลังจากผ่านไปโอ้โห เรียกว่าเป็นสิบปีเลยนะ ยัง ไม่ส่งเอกสารเลยค่ะ เออ คืออะไรกันนะคะคือนี่แหละเขาเรียกว่ากดขี่นะคะกดขี่ทางเพศ ทำให้เราไม่ได้รับสิทธิ์ และก็เราก็ ไม่มีกำลังด้วยใช่ไหมคะเราก็ไม่มีกำลังที่จะไปจ่ายค่ารักษาที่ไหน นะดังนั้นเนาะ นี่แหละคือสาเหตุที่เราจะต้องทำให้มันถูกต้องสักทีนะคะถูกต้องที่ ในการที่แบบเนาะ ไม่ได้ ไม่ได้ ดูแลเกื้อกูลกันในฉันสามีภรรยาและที่สำคัญคือ กีดกันนะคะในบ้านก็คือ บ้านเป็นชื่อนี้ทะเบียนบ้านเป็นชื่อนี้นะคะ แล้วก็ณตอนนั้นก็คือกู้ธนาคารก็เป็นชื่อนี้นะคะ แต่นี้ไม่มีสิทธิ์เข้าอยู่ในบ้านเพราะว่าบ้านคือ เรียกว่าเต็มไปด้วยมลพิษ